ขา ยังไง ห้ามมาจอด ไม่ด่าอันนี้ก็ด่าอย่างนั้นไม่ด่า ก็มี FC บอกว่า ลุงห้ามไปจอดอยู่เพราะว่า ขาอยากได้
เอาไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าบ้านตรงข้ามหรือเปล่า
แต่เขาก็มี วีโว่ตัวใหม่อยู่แล้ว
ใช่ใช่
หรือว่าไม่ใช่นะเจหรือว่า
ไม่ใช่นาแตครับนาแตไม่ได้พูดครับ
ตาว่านาแต่ก็ทำคลิป
ขอบคุณอยู่เนาะ
ความดีใจ
ดีใจด้วย น่าจะเป็นบ้านตรงข้ามมากกว่าเนาะ
หน้าปกก็สวยตายเข้าไปดูยัง
แล้ว
หน้าปกคลิปเขาสวยเลย
ลุงไปเอาได้ครับไปเอาไอติมได้แล้วครับ
ป้าไปดูหน้าแม่
แล้วก่อนเลยครับถ้าลุงจะรีบเดี๋ยวเราทีหลังก็ได้ครับ
พอดีรถสีจูงขวาง
อ๋อไม่เป็นไรครับ ไม่ก็รถไอติมก็ขวางผมอยู่ไงครับ
โจโจ้ขยับมา
ขยับโจ้ไปขยับรถสีดำหน่อย
โจโจ้ไปขยับยางเลย
รถไอติมก็ขวางผมอยู่นะครับ
ไปแล้วไปดูบ้านพี่เสือต่อครับ ดู บ้าน โมเดิร์นครับสวยขนาดไหน
ไอติมก่อนไปเอาไอติมไปรอไอติมก่อนโอ้ย
ยาวไหม ยาวไหม
กินคำเดียวนึงพอกินข้าวเหนียวพี่เดินไป
ครบทุกคนนะ
หวยมาตรงนี้หน่อย
ต้นเบลอ๋อพี่ชายสวัสดีครับน้องสาวรักคุณพี่ตาลีบอกเลยนะจ๊ะพี่รักเพิ่งตื่นขึ้นมา อ๋อนานขึ้นก็นานแล้วครับพี่รัก คุณสุทธิศักดิ์สวัสดีจ้าสาวรักพี่รักสวัสดีครับพี่ชายคุณวิจิตรไปไหนต่อครับ ลุงเขาจะไปส่วนตัวที่บ้านลุงเสือ แต่ไม่รู้ลุงพันจะไปไหนต่อ พี่ใหญ่ขึ้นหลายรอบแล้วจ้าสาวรักพี่รัก สุทธิศักดิ์สวัสดีจ้าคุณพี่วีรักนะรักกันนะคะ พี่นุ้ยสวัสดีนะคะส่งหัวใจมาให้พี่ใหญ่ดีจ้า สาวรักสวัสดีค่ะ
คันไหนเนาะ
โน่นโน่นปัดขึ้นรถนะ
แล้วค่ะ ค่ะมารอที่รถแล้วนะคะ
ไปขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวมันจะไปแล้ว
ยังไม่มา
ไปมาบ่
ท่านไหนมาอยู่
เกิดกระสันเกิดกันไปเข้า
แห้งอยากขึ้นแล้วไปฮ้อน
ขอบคุณพี่สุภาพรครับส่งสติ๊กเกอร์มาให้3 ดวงรัวๆเลย ลุงจะไปบ้าน ลุงจิมจะไปบ้านนู้นใช่บ่ กลับเลยบ่
แล้วทีซีล่ะมาหรือยังยังไม่เห็นเลยเด้อแม่ดาก็ยังไม่มา ค่ะตอนนี้ก็ คุณทองสุขนะคะขอบคุณนะคะดัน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 ค่ะ ยังค่ะเพิ่ง7 โมงเช้าค่ะสวัสดีค่ะคุณทองสุขนะคะสวัสดีค่ะ
เอ้า ขึ้นหน้าทีมันขึ้น
ไปบ้านลุงเสือแป๊บเดียวก็ถึง
มาเด้อมันแห้งร้อนเด้อ
เดี๋ยวขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ มาพี่เพชรถือให้หน่อย
จ้ามาส่งมา
โอ้เดี๋ยวเด้อขึ้นยังมาได้เลย ไปเลย
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ได้ค่ะเราขึ้นรถเหลือซีซีนะคะเหลือซีซีอยู่ บอกเราเนี่ย ซีซียังไม่มาเลย
ถ้าบอกถืออยู่บอก
ซีซีสแนล
บอกว่ามันถือแต่มันบอกครูถือมันมีถือทีซี
ไปไปกันต่อไปกันต่อแล้ว
ทีซี กันแล้วว่าถ้าซีซี
มันไม่ถือถ้าบอกเลย เห็นบ่อยู่เด้อนั้นมันเขียนไว้อยู่
มาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
มาเด้อมาเด้อแห้งฮ้อนเนี่ย
นี่นะคะโอ้โหร้อนมากเลยนะคะ
ร้อนมาก
สวัสดีนะคะทั้ง8ท่านนะคะไปแล้วโอ้โหร้อนสุดๆเลยนะคะ นั่งบ่ได้เลยนี่มันร้อนพี่น้อง
มันร้อนครับอากาศ
ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ โอ้ยเนาะ มากอะไร
ขอบคุณมาก
มาด่วนไปด่วนนะคะ
ไปด่วนไปด่วน
ใกล้ๆเอง
วางเลยเนาะวางเลยเนาะใกล้ๆไม่ไกลดิ ครับ จับแน่นๆเด้อ FC พระเจ้า
จ้า
โอ้ยร้อนจัง
จับนะคะจับนะคะ
ไปต่อไปต่อเร็วเร็วเร็วตามติดตามติด
สวัสดีนะคะ64 แล้วค่ะดัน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 นะคะ
ด่วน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 เลยตอนนี้มาเลยมาเลย
64แล้วค่ะ เอาให้ได้100นะคะเอาให้ได้100นะคะ
โอ้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาท่านเด้อมาท่านเด้อมาเด้อ
ไม่ได้
โทรศัพท์แจ้งเตือน2 รอบแล้วนะคะ ว่าอากาศมันว่าโทรศัพท์มันร้อนเกินนะคะแต่แม่ดายังไม่ลงเลยนะคะ ให้มันได้ชั่วโมงหนึ่งก่อน
เข้ามาจ้าเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเด้อ
สวัสดีค่ะแม่ดาสวัสดีเช่นกันนะคะคุณอย่างเนาะ
สวัสดีสวัสดีเอื้อน้ำมนต์
สองล้อเดียวดายขอบคุณนะคะคุณสองล้อเดียวดาย
ใช่ครับพี่สมพร
ถอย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 
ถอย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 
หลงทางเข้า โอ้ บ้านใครนี่บ้านภาษาบอก สวัสดีนะคะทั้ง11ท่านนะคะ นี่นะคะร้อนแดดก็ไม่ย่อท้อนะคะบุญญาภาเป็นกำลังใจให้ คนข้างหลังนะคะขอบคุณค่ะ ร้อนขนาดหนักเลยนะคะ
ก่อนโทษพ่อโง่บักแตง
พี่
บักบวบ
เพชรบอกว่าร้อน
บักบวบบักนัดบักข้าวน้ำหอมพะนะวะ
โอ้
แมนค่ะ
ร้อนขนาดนั้นเลยเหรอคะ <laughs> โพดโพหมักโมหมักแตงหมากทุกอย่างเลยนะคะโดยเฉพาะมะไฟเนาะ จริงไหม
สับไหมสับไหม สับใหม่วัยรุ่นนะ
ค่ะ มะไฟนี่ยิ่งร้อนเลยนะคะ
บ้านเสร็จแล้วนี่
โอ้ยเดี๋ยวไปอัปเดตกันเร็ว
อ้าวบ้านไฟนี่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
โอ้อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอ้าวอะไร
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
แว่นหาย ไปค่ะถึงแล้วนะคะลงค่ะลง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 
ถึงแล้วเนี่ยนะคะ บ้านภาษานะคะ โอ้